คือว่ามันมีการทวงหนี้โดยที่ว่าผิดพรบทวงหนี้กฏหมายการทวงหนี้เนี่ยมีแล้วเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติการทวงหนี้ปีห้าแปดการทวงหนี้เนี่ยก็คือในกรณีที่การทวงเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนว่า
ครับ
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยให้ทวงแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มเสาร์อาทิตย์แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ครับ
ปริมาณการทวงหนี้ก็ดูตามความเหมาะสม
ครับ
ส่วนการทวงหนี้ก็ต้องทวงโดยพูดจาสุภาพไม่ข่มขู่ครับ
โทรไปสวัสดีครับคุณมนชัยนะครับ
ครับ ครับผู้สายอยู่ครับ
คุณมนชัยค้างชำระบัตรเครดิตยอดทั้งสิ้นสองร้อยห้าสิบบาทซึ่งตอนนี้ก็เกินกำหนดระยะเวลาชำระมากอ่าเมื่อไหร่คุณมนชัยจะย้ายตูดเหี่ยวๆของตัวเองไปที่แบงก์และจ่ายเงินก้อนนี้สักทีละครับอันนี้ไม่ได้นี่ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องไม่ข่มขู่เขา การพูดจาทวงหนี้ก็แล้วแต่สไตล์แต่ต้องมีค่าค่าขาขาบ้างเลยนะ
ครับแต่โดยมากประสบการณ์ผมก็เคยโดนทวงหนี้บัตรไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต
ครับ
หรือเป็นบัตรเงินสดอะไรที่เป็น non-bank ต่างๆคุณเกศสวัสดิ์ใช่ไหม
ครับ
มียอดค้างชำระ เมื่อไหร่คุณจะจ่ายอ่ะสายทวงหนี้จะต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าสุภาพมากเดี๋ยวลูกหนี้ไม่กลัว
กฎหมายกำหนดชัดเจนว่าการทวงต้องทวงเจาะจงเฉพาะบุคคลด้วย จะทวงฝากกันไม่ได้
อืม
นี่คือจะแจ้งให้ทราบกัน ส่วนจะไปดำเนินคดีหรือไม่อย่างไรก็ลูกหนี้ก็ไปคิดเอาเอง
ทวงแบบสุภาพแล้วมันยังคงนิ่งนี่จะหกเดือนแล้วก็ไม่จ่ายสมควรจะสุภาพกับลูกหนี้ประเภทนี้อีกไหมนะ
ไม่นะไอ้เรื่องทวงหนี้นี่มันต้องเป็นธุรกิจทวงหนี้นะ แต่คนๆมันก็ทวงกันไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
อ่า อ๋อไอ้กฎหมายทวงหนี้คือธุรกิจทวงหนี้
ธุรกิจทวงหนี้
บัตรเครดิตสินเชื่อต่างๆแต่ถ้าเกิดมนุษย์ต่อมนุษย์ก็
บัตรไอ้พวกนี้เอ อ มึงก็โทรไปเถอะ
เออ
โทรไปเถอะ
อืมอ๋อ
โทรไปทวงกันเถอะ
คือถ้าเกิดสมมติว่าผมติดหนี้คุณแล้วคุณโทรมาเงี้ยผมไปฟ้องคุณไม่ได้คุณไม่ใช่ธุรกิจทวงหนี้
เออ ไม่ได้ดิ